กดจุดช่วยอาการ แก้ท้องอืด ให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้นอยู่จุดไหนมาดูกันครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับถ้านับจากข้อมือลงมาเนี่ยก็ประมาณสักสามนิ้ว นะครับ แล้วก็นวดบริเวณนี้ นะครับ นวดสักหนึ่งนาที คลึงเบาๆก็ได้ครับ นวดไปเรื่อยๆหนึ่งนาที ช่วยย่อย แก้ท้องอืด กระเพาะอาหาร ทำงานได้ดีขึ้น นี่นะครับ ประมาณสามนิ้ว จากข้อมือนะครับ ก็จุดนี้นะครับ กดไว้เฉยๆก็ได้ นะครับ หรือว่าจะคลึงเบาๆก็ได้ ทำสักหนึ่งนาที ช่วยย่อยครับ ช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น ลดกรดในกระเพาะอาหารลองดูนะครับ